หนึ่งชั่วโมง <laughs> ขอโทษนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ ทำงานก็ทำงานไปนะคะ น้องบีก็จะอยู่ให้ครบชั่วโมงก่อนนะคะ พี่ประทีปบอกว่าขอบคุณมากๆครับตอบกับคุณสาครนะคะ ดีจ้าน้องบีสวัสดีจ้าพี่รัตพี่เลียมทักทายพี่สดนะคะ พี่สมยงให้หัวใจออก ออกดาวมา พี่ประทีปบอกว่าสวัสดีครับ คุณรัตคนสวยค่ะ พี่สดก็ให้มาหกร้อยขอบคุณหกร้อยของพี่สดนะคะ เดี๋ยวน้องบีก็จะไปซื้อไอติมนะคะ สวัสดี สาคร สวัสดีผมพี่วิรชนบอกว่าสวัสดีครับผม พี่ประทีปก็บอกว่าสวัสดีคุณสาคร พี่เกศรก็ทักกับคุณสาครนะคะ คุณสาครก็จันบอกว่าพี่ มาทำธุระเสร็จแล้วจะเข้าไปเยี่ยม บ้านเพื่อน โอเคค่ะ พี่แสงจันทร์ได้เลย อ่าพี่สดก็ไหว้งามๆทักทายกับพี่สมโพธนะคะ พี่ประทีปบอกว่าสวัสดีทุกคนในห้องครับนะคะ พี่ธนรัตน์บอกว่าสวัสดีคุณแสงจันทร์พี่ธนรัตน์ทักทายพี่แสงจันทร์นะคะ พี่แสงจันทร์บอกว่าสวัสดีจ้าคุณวิรชนจ๋า อีกนิดหนึ่งอีกอึบหนึ่งเนาะ อ่ายายสั่งก็ให้ผู้มาเริ่มเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะน้องธง น้องธงเปิดบ้านไหมคะวันนี้ อาสบามาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่า คุณสาครก็ทักทายบอกว่าสวัสดีค่ะ ทักทายกับสวัสดีครับ คุณประทีป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกพลังบวกที่มีให้น้องบีน้องบีก็ <coughs> เลสอนก็ไหว้งามๆอ่าตอบกับพี่ประทีปเนาะอ่าขอบคุณสำหรับหัวใจพี่ประทีปใช่ไหมพี่เกศร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆใส่เนาะห่อใส่ใบตองแห้งบ่ หอบก็บ่หอบบ่หอบบ่ห่อบ่ เอาที่สบายใจเนาะ <laughs> พูดยังไงได้ก็พูดอย่างขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้น้องมีตลอดมานะคะ น้องบีก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ประทีปบอกว่าสวัสดีพี่แสงจันทร์คนสวย แล้วก็ให้ดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจสีแดง รับรับจ้าพี่แสงจันทร์คนสวย รับจากพี่ประทีปจ้าอ่าพี่เล็กก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ตอบกับคุณอาร์ตใช่ไหม ขอโทษนะคะ ข้อความมันกระบังเนาะ อะไรอ่ะพี่สด ดูไม่ออกเลยน้องบี มือกันไปนะคะ ไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ เราจะไปด้วยกันเนาะ เราจะสร้างบ้านให้โตไปด้วยกัน แล้ว พี่เกสรบอกว่าได้ค่ะ แล้วก็ยิ้มดาวออกตาแล้วก็ให้ผู้มาด้วยปล่อยๆวันนี้แดดแล้ว แดดร้อนมากๆเลย เพราะว่าใกล้จะเข้าหนาวแล้วเนาะ ช่วงที่สิบหกสิบเจ็ดที่ทำงานก็ทำงานไปนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องบีนะคะ น้องบีก็จะนั่งยาวไปนิดหนึ่งเนาะค่ะ พี่ประทีปบอกว่าให้กำลังใจทุกคนนะคะ จ้าคิดถึงมาก พี่สุดทักทายพี่สมยงนะคะ พี่แสงจันทร์บอกว่าสวัสดีคุณสมยงจ๋าให้หัวใจแล้วก็จุ๊บจุ๊บอ่าพี่เล็กก็ทักทายกับพี่สดนะคะ พี่สดก็ทำงานอยู่เนาะ พี่เล็กก็ทำงานพี่สดใครตอบกับพี่ประทีปนะคะ พี่สมยงบอกว่าสวัสดีครับ สวัสดีจ้าพี่ธนรัตน์อ่าพี่สดก็ให้ไปยิ้มกับพี่สมโพธนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามอ่านให้เถือกเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีค่ะ เจดามพี่เหลี่ยมทักทายพี่จ้าบ๊ายบายจ้าแม่เกสรก็บอกว่าสวัสดีทักทายกับน้องกาฟิลสีทนได้ก็ให้ไล่ๆมา พี่สดก็ทักทายกับน้องกาฟิลค่ะสักทีก็รอแต่เวลา <laughs> เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆเนาะที่มาอยู่เป็นกำลังใจให้น้องบีเนาะยายยายสังก็ให้ผู้มาพี่ฮักมิมี่บอกว่าสวัสดีกับพี่เกสรนะคะ พี่ประทีปก็ให้หัวใจหลักพี่เกสรบอกว่าสวัสดียายสัง พี่เกสรทักทายยายสังนะคะ พี่ประทีปก็บอกว่าสวัสดียายสัง พี่ประทีปทักทายยายสังนะคะอ่าพี่สดก็ทักทายพี่เกสรค่ะ พี่สดทักทายพี่เกสรนะคะ พี่เกสรก็บอก พี่ประทีปบอกว่าสวัสดีพี่แสงจันทร์คนสวย แล้วก็ให้ดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจสีแดง รับรับจ้าพี่แสงจันทร์คนสวย รับจากพี่ประทีปจะบังเนาะอะไรอ่ะพี่สด ดูไม่ออกเลยน้องบี อยู่ที่เราสองคนเท่านั้น เอาท่อนท้ายเด้อมันจังค่อยจบไว้ อยากให้อายกอดทุกวันให้หัวใจกับพี่ประทีปอ่าน้องธงก็ทักทายกับพี่สดอ่าคุณสาครก็ให้ดอกทิวลี่มา ดอกทิวลี่ใช่ไหมอันนี้เขาเรียก สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะที่ทำงานโทรมา ขอนะครับ ได้ค่าน้ำชาแล้วครับ พี่ประทีปตกกลับไปก็จะเข้าหนาวแล้วอยู่ที่นี่ เพราะว่าเดือนเก้าเดือนเก้าที่สิบหกสิบเจ็ดไปแล้วก็เริ่มหนาวไปแล้ว ทีนี้ก็จะหนาว อ่าพี่เลี้ยมบอกว่าสวัสดีคุณอาร์ตพี่ประทีปบอกว่าคนใครทำงานก็ทำงานให้มีความสุขนะคะ ดีให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะคะน้องบีก็จะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มาส่งกำลังใจให้พลังบวกกับน้องบี แล้วก็ให้หัวใจกับจุ๊บจุ๊บเป๊ะยิ้ม love mini heart กับพี่เลียมนะคะ พี่วิรชนก็ให้หัวใจสีแดงมาอะไรเนาะดอกทิวลี่แล้วก็ดอกสบาสีขาวใช่ไหมดอกสบาไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่บ้านน้องบีก็จะเอิ้นดอกซากุระเนาะถ้าพี่ประทีปก็ bye bye กับพี่เกสรนะคะพี่สดก็ให้อะไรมาเนาะ เชื่อมต่อซาเองรับๆนะคะทุกคนพี่ประทีปให้ทุกคนนะคะพ่อใหญ่ตาบอกว่าสวัสดีคุณบีคนสวยสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ตาบอกว่าสวัสดีพี่สด คุณสาครทักทายพี่สดนะคะพี่สมยงสวัสดีจ้า อ่าสวัสดีมี อ่าสวัสดีแล้วเหรอเจ๊ดำใช่พี่เกสรทักเจ๊ดำแล้วค่ะ ทักอีกครั้งเนาะ <laughs> คงไม่ ทำไมมันนานจังทำไมมันไม่ไม่ถึง <laughs> พี่เกสรก็ขอโทษนะคะน้องบีดูไม่ไม่ทั่วถึง พี่ธนรัตน์ก็ตอบกับพี่สมโพธนะคะพี่แต่ละวันน้องบีก็จะขอเวลายาวไปนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าน้องบีก็จะเผื่อไว้วันไหนที่ไม่ได้ไลฟ์เนาะสวัสดีน้องบีสวัสดีจ้าพี่ อ่าพี่สมโพธบอกว่าสวัสดีทุกท่านครับผม <coughs> ทักทักกับพี่เลียมเนาะเข้ามาแล้วนะ พี่เกสรก็ให้หัวใจมาขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เกสรห้องค่ะสวัสดีทุกท่านรอบห้องเด้อคุณสาครทักทาย อ่าพี่รัฐก็บอกว่าสวัสดีพี่ตอบกับพี่ธนรัตน์นะคะคุณสาครก็ทักทายกับพี่สมโพธนะคะพี่สดก็ อ่า ทักกับ อ่าพี่เกสรก็ให้ล่มมาล่มใช่ไหมพี่เกสรฝนตกไหมพี่เกสรบ้านพี่เกสรฝนตกใช่ไหมอยู่ที่นี่วันนี้แดดแล้วแดดแดดร้อนเลยค่ะ จูบผมได้นะครับ พี่สมยงบอกว่าจูบผมได้วะซานเปิดตาเปิดตาเด้อวะซานคนสวย อ่าสวัสดีแล้วเหรอเจ๊ดำใช่พี่เกสรทักเจ๊ดำแล้วค่ะ ทักอีกครั้งเนาะ <laughs> คงไม่ยายสังทักทายกับยายสังนะคะ ใจร้อนตอนนี้ใจร้อน <laughs> ประทีปบอกว่าอีกนิดเดียวบอกว่าสู้ๆ อ่าคุณสาครบอกว่าสวัสดียายสัง คุณสาครทักทายยายสังนะคะ รับกำลังใจจากพี่แสงจันทร์ไปจ้าพี่รัต นะคะสีทนได้ก็ให้ดอกสบามา พี่เกสรก็บอกว่าสวัสดีตอบกับพี่กองเลนะคะ น้องธงก็บอกว่าวันนี้เปิดบ้าน ไม่ได้ไม่ได้เปิดดอกกุหลาบเอ้ยให้แปรยิ้มแล้วก็หัวใจแล้วก็จุ๊บจุ๊บ mini heart กับพี่วีรสนนะคะ รับรับสวัสดีจ้าคุณสาครจ๋า ให้ดอกกุหลาบเอ้ยให้หัวใจแล้วก็จุ๊บจุ๊บแปรยิ้ม love love mini heart กับคุณอะไรเนาะอันนั้นดอกทิวลี่แล้วก็ดอกสบาสีขาวใช่ไหมดอกสบาไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่บ้านน้องบีก็จะเอิ้นดอกซากุระเนาะถ้าเลยบอกว่าบอก ให้พี่เล็กทำงานสวัสดีครับน้องกาฟิลพี่ประทีปทักทายน้องกาฟิล เออพี่สดก็ตอบกลับเป็นไรเนาะ คุณสาครบอกว่าสวัสดีทักทายกับพี่มนมนนะคะพี่เลียมบอกว่าสวัสดีคุณมนมนพี่เลียมทักทายกับพี่มนค่ะ